ถ้าท่านกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ ต้องการธุรกิจที่มีรายได้มั่นคงยั่งยืน ใช้เวลา สามถึงห้า ปี ท่านอยากรู้ไหมว่างานอะไร อย่าเพิ่งกดข้ามวิดีโอนี้ครับ วันนี้ผมมีคำตอบ ผมชื่อพัสกร ภัทรชัชพงษ์ เจ้าของเว็บไซต์ mlm and biz ดอท คอม ผมคนหนึ่งมีความใฝ่ฝันอยากมีชีวิตที่อิสระ โดยเฉพาะอิสรภาพทางด้านเวลา และความมั่นคงทางด้านการเงิน ท่านครับ ท่านเคยถามคำถามนี้กับตัวเองบ้างครับว่า ท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือไม่ ผมเองถามคำถามนี้กับตัวเองอยู่เสมอว่า ผมจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือเปล่า จนกระทั่งผมได้ฟังเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่เรียกว่า สมการแห่งความสำเร็จ ซึ่งมีตัวเลขอยู่สองชุดครับ ตัวเลขชุดแรก ยี่สิบ สี่สิบ ห้า ตัวเลขชุดที่สอง ยี่สิบ ห้า สี่สิบ ท่านอยากทราบไหมครับว่าสมการนี้คืออะไร สมการแรก ยี่สิบ สี่สิบ ห้า เรียนหนังสือ ยี่สิบ ปี ทำงาน สี่สิบ ปี เกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี มีเวลาใช้ชีวิตอีก ห้า ปี สมการที่สอง ยี่สิบ ห้า สี่สิบ เรียนหนังสือ ยี่สิบ ปี ทำงานอะไรก็ได้ที่ทำให้มีรายได้มั่นคง ใช้เวลา สามถึงห้า ปี และท่านจะเกษียณงานตอนไหนก็ได้ หลังจากนั้นท่านมีเวลาใช้ชีวิตตามที่ท่านต้องการอีก สี่สิบ ปี ถ้าเลือกได้ ระหว่างสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง ท่านจะเลือกสมการไหนครับ ผมเองเลือกสมการที่สองครับ คนส่วนใหญ่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต และคิดว่าการเกษียณตัวเองตอนอายุ หกสิบ ปีเท่านั้น จริงๆแล้วการเกษียณตัวเองไม่จำเป็นต้องอายุ หกสิบ ปี เพียงท่านเลือกงานให้ถูก และเป็นงานที่ให้ผลลัพธ์ที่มากพอ ท่านก็จะเกษียณตัวเองได้ทันทีครับ หรือถ้าจะพูดอีกอย่างว่า จงอย่าใช้ทั้งชีวิตหมดไปกับการหาเงิน จงใช้เวลาบางส่วนของชีวิตหาเงิน เพื่อใช้กันทั้งชีวิต การมีรายได้ช่องทางเดียว เปรียบเสมือนบ้านทั้งหลังอาศัยแสงสว่างจากหลอดไฟเพียงหลอดเดียว ถึงแม้ว่ากำลังไฟจะมากพอก็ตาม แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเกิดหลอดไฟนี้ดับลง จะเกิดอะไรขึ้น บ้านทั้งหลังจะมืดสนิทใช่ไหมครับ แต่การมีรายได้หลายช่องทาง เปรียบเสมือนบ้านทั้งหลังอาศัยแสงสว่างจากหลอดไฟหลายๆหลอด ถึงแม้ว่าจะมีกำลังไฟน้อยนิดก็ตาม แต่มันก็ยังช่วยกันส่งแสงสว่างได้ ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดหลอดไฟหลอดหนึ่งดับลง หลอดอื่นก็ยังมีแสงสว่างอยู่ ทำให้บ้านหลังนั้นไม่มืดใช่ไหมครับ ความมั่นคงทางด้านการเงินดูจากอะไรท่านทราบไหมครับ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินให้ท่านเห็นภาพ มีครอบครัวอยู่สองครอบครัว คือครอบครัวนาย เอ กับครอบครัวนาย บี ครอบครัวนาย เอ หัวหน้าครอบครัวมีรายได้ช่องทางเดียว ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ส่วนครอบครัวนาย บี หัวหน้าครอบครัวมีรายได้หลายช่องทาง รวมๆกันแล้ว ห้าหมื่น บาทเท่ากัน ถ้าดูผ่านๆเห็นว่าทั้งสองครอบครัวมีความมั่นคงทางด้านการเงินเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมา เช่น การเลิกจ้าง หรือบริษัทเลิกกิจการ รายได้ของครอบครัวนาย เอ จะกลายเป็นศูนย์ทันที ส่วนครอบครัวนาย บี ซึ่งหัวหน้าครอบครัวมีรายได้หลายช่องทาง หากช่องทางใดช่องทางหนึ่งหายไป ก็ยังมีช่องทางอื่นอยู่ใช่ไหมครับ เปรียบเสมือนบ้านหลังนั้นยังมีแสงสว่างอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่แน่สักวันหนึ่ง เกิดขึ้นกับพวกเราก็ได้ครับ การมีรายได้หลายช่องทางดีกว่ามีรายได้ช่องทางเดียวก็จริงอยู่ แต่ไม่ได้ดีที่สุดถ้าท่านยังเป็นสาเหตุของรายได้ หากวันหนึ่งวันใดท่านเกิดป่วยขึ้นมา รายได้ของท่านทั้งหมดก็จะหายไปทุกช่องทางเช่นกัน แต่รายจ่ายของท่านยังคงอยู่ เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่าเทอมลูกหนี้บัตรเครดิต หรือที่เรียกว่า รายได้ชั่วคราวแต่รายจ่ายถาวร ดังนั้นโรเบิร์ต คิโยซากิ กูรูการตลาดบอกว่า ถ้าท่านต้องการมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ท่านต้องมีรายได้ที่ท่านไม่ใช่สาเหตุของรายได้นั้น หรือที่เรียกว่า passive income passive income สามารถสร้างได้หลายช่องทาง อย่างเช่น ช่องทางที่หนึ่ง ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ สมมติว่าท่านมีบ้านให้เขาเช่า ถ้าท่านต้องการมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ท่านต้องมีเงินลงทุน ยี่สิบ ล้านบาท เพราะว่าท่านจะได้กำไรเฉลี่ยปีละ หกเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดท่านเอา ยี่สิบ ล้านบาทคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อปี หรือเท่ากับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ช่องทางที่สอง ลงทุนในตลาดหุ้น กำไรเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านต้องการรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ท่านต้องมีเงินลงทุน สิบสอง ล้านบาท ช่องทางที่สาม ดอกเบี้ยธนาคารเฉลี่ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านต้องการรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ท่านต้องมีเงินลงทุน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ช่องทางที่สี่ ลิขสิทธิ์ทางปัญญา ท่านลงทุนเขียนหนังสือสักเล่ม และขายเล่มละ สองร้อยสี่สิบ บาท ท่านจะได้ค่าลิขสิทธิ์เล่มละ ยี่สิบสี่ บาท ถ้าท่านต้องการรายได้จากค่าลิขสิทธิ์เดือนละ หนึ่งแสน บาท ท่านต้องขายหนังสือปีละ ห้าหมื่น เล่ม รายได้ Passive Income ที่ผมยกตัวอย่างมา ท่านคิดว่าทำง่ายหรือยากครับ แต่โรเบิร์ต คิโยซากิบอกว่า ถ้าท่านต้องการรายได้ Passive Income ให้ท่านเริ่มต้นจากง่ายที่สุด นั่นก็คือ ธุรกิจเครือข่าย MLM เพราะสามารถสร้างรายได้ Passive Income ได้ง่ายที่สุด ซึ่งคนทั่วโลกเขาทำกัน ธุรกิจเครือข่าย MLM ดีอย่างไร ทำไมเราจึงต้องทำธุรกิจนี้ หนึ่ง ธุรกิจที่ท่านเป็นหุ้นส่วน ไม่มีใครเป็นนายจ้าง ไม่มีใครเป็นลูกจ้าง ท่านเข้ามาในธุรกิจนี้ ในฐานะหุ้นส่วนธุรกิจ ไม่มีใครบังคับท่านได้ นอกจากตัวท่านเอง สอง เป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้เท่าเทียมกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร การศึกษาระดับไหน ร่ำรวยหรือยากจนไม่สำคัญ เพียงท่านเปิดใจทำธุรกิจ เท่านี้ก็พอแล้ว สาม เป็นธุรกิจที่ใครๆสามารถทำได้ ถ้ามีความมุ่งมั่น และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ท่านจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน สี่ เป็นธุรกิจที่ให้อิสรภาพอันยิ่งใหญ่ ในเรื่องการงานและความมั่นคงทางการเงิน ในเรื่องการงานท่านจะไปทำงานกี่โมง จะเลิกกี่โมง จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ในเรื่องการเงิน เมื่อท่านทำงานมากพอ ท่านก็มีเงินมากตามที่ท่านต้องการ ห้า เป็นธุรกิจแห่งโอกาส ซึ่งให้โอกาสกับทุกคนโดยไม่มีข้อจำกัด แต่ในงานบางอย่างมีข้อจำกัด อย่างเช่น งานบริษัทกว่าท่านจะไปถึงจุดสุดยอดของบริษัท ท่านจะต้องผ่านกี่คน และตำแหน่งนั้นมีกี่คน คำตอบคือคนเดียวใช่ไหมครับ กว่าจะถึงจุดนั้นท่านคิดว่าง่ายหรือยากครับ แต่ในธุรกิจเครือข่ายตำแหน่งไม่จำกัด ท่านจะขึ้นตำแหน่งละกี่คนก็ได้ครับ หก เป็นธุรกิจที่มุ่งช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จของท่านจะต้องช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จก่อน ไม่เช่นนั้นท่านจะไม่สามารถขึ้นตำแหน่งได้ เป็นธุรกิจที่ไม่ได้เฉพาะแค่ตัวท่านเท่านั้น แต่ยังมอบความสำเร็จให้กับคนอื่นด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆครับ เจ็ด เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อยมากเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่น สร้างและสามารถส่งต่อบุตรหลานได้ นั่นคือสร้างและเสร็จ ไม่เหมือนกับงานอื่น การที่จะให้ทายาทมารับช่วงต่อ ทายาทจะต้องมีประสบการณ์ และมีความสามารถที่มากพอ จึงจะสามารถรับช่วงต่อได้ นี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจที่สร้างคนให้มีคุณภาพ สร้างงานให้คนมีงานทำมากขึ้น สร้างสังคมให้น่าอยู่ และยังเป็นการสร้างชาติด้วย ท่านต้องการธุรกิจแบบนี้ไหมครับ หากท่านยังมีรายได้ช่องทางเดียว และกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ ต้องการธุรกิจที่มีรายได้มั่นคงและยั่งยืน ธุรกิจเครือข่าย MLM คือคำตอบที่ดีที่สุดครับ ให้ท่านคลิกที่ลิงก์หรือปุ่มใกล้วิดีโอนี้เพื่อเริ่มต้นเรียนรู้และพัฒนาตัวเองทันที หากท่านพลาดโอกาสนี้ ชีวิตท่านจะเหมือนเดิมต่อไป อย่าลืมคลิกที่ลิงก์หรือปุ่มใกล้วิดีโอนี้เพื่อเริ่มต้นเรียนรู้และพัฒนาตัวเองทันที และพบกันในวิดีโอต่อไป See you at the top.